มาเฮีย
คือเจอเก๋าๆแบบนี้ไปไม่เป็นเลยทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ขาอยู่อย่างนี้
ทำงี้
ทำไง ก็ มันเอาอีกแล้วอ่ะ
เอกอั๋น Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราปวดไหล่ Channel
เอางั้นเลยเหรอ
ปวดไหล่
ไหล่ไม่ดีใช่ไหม
เพิ่งไปกายภาพมา
โอ้พี่เอกตอนนี้หนักเลยครับอาการหนัก
<laughs> โอเคครับ น้องๆถามมาเยอะแยะ
เป็นคำถามที่เรียกว่าเจอรัวๆตอนนี้
มากมายเลยนะครับ น้องๆมือใหม่
ครับครับ
เด็กๆไปเจอไปแข่งไปเล่นมาโอ้โหเจอเทพใส่ไง
เดี๋ยวคนที่เก๋ากว่า
โหทั้งเร็วกว่าชูตก็แม่น step back ยิงลงสารพัดตัวใหญ่ทับใส่กระโดด dunk
แต่หน้าตาสู้น้องคนที่ถามไม่ได้
จับด้วย
อาจจะได้
<laughs> ไม่ใช่อะไรครับ
<laughs> คำถามคือ
พี่เอกครับ
ครับ
ผมเจอเนี่ยเทพมาอย่างเงี้ย ผมควรจะป้องกันยังไงมี trick อะไรไหม
อ๋อ สำหรับมือใหม่นะ
ก็เลยต้องมาแก้ pain ให้หน่อย
ได้
เอา Counterpain ทา
เดี๋ยวไปหยิบแป๊บหนึ่ง
ไม่ใช่ <laughs> กูเล่นมุก
อ๋อโอเค
<laughs> คือน้องๆต้องเข้าใจก่อนอันดับแรก น้องๆมือใหม่
ครับ
ไปเจอมือเก๋า สู้ยากครับเนี่ย
เรียกว่าโอกาสชนะคือไม่ถึง 5%
สู้ยากมาก
สู้ยากสู้ยาก
เพราะนั้น น้องมีข้อเสียเปรียบอยู่แล้ว
ใช่
ข้อที่หนึ่งคุณทำใจแต่เนิ่นๆไม่เป็นไรครับเล่นให้สนุกก่อน
ครับ ใช่
นะคราวนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันครับว่าจะมีเทคนิคอะไรที่พอจะช่วยให้น้องเหมือนแบบ ยากขึ้นหน่อยทับขึ้นหน่อย ไม่ใช่แบบผ่านผมไปได้ง่ายๆอย่างนี้ อันนี้อะไร
3เทคนิคขั้นเทพกลับมาอีกครั้งฮะ
3เทคนิคขั้นเทพ ป้องกันให้สุดยอด
ไป
สำหรับมือใหม่
ดูกัน
ไปดูกันครับ
จัดไป อย่างนี้เลยป้องกันอย่างนี้ <laughs>
เอาละครับ ขั้นตอนที่ 1นะครับน้องๆมือใหม่ป้องกันอย่างไรถึงจะดี
ครับ
ป้องกันพื้นฐานเบสิกง่ายๆนี่แหละครับ
ยังไงพี่เอก
เพราะนั้นน้องๆต้องมาเรียนรู้ก่อนว่า วิธีการป้องกันแบบพื้นฐานเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
โอเค
นะครับเราเริ่มจากขาก่อนเลย
ได้
นะครับขาเนี่ยข้อแรกเลย คุณยืน เต็มเท้าหรือเปล่า มีเท้าเนี่ยมีปลายเท้ากับส้นเท้าเวลาคุณยืนมาคุณยืนเต็มเท้าป่ะ
ครับ สมมติที่ตัวบุก
เนี่ยยืนเต็มเท้า นะครับวิธีป้องกันที่ดีคุณต้องยืนปลายเท้า ด้วยเหตุผลว่าเมื่อคุณยืนปลายเท้าคุณสามารถที่จะซอยขาได้เร็วขยับซ้ายขวาได้เร็ว นะครับ
โยกได้ทัน
ถ้าคุณยืนเต็มเท้า เวลาคุณจะก้าวแต่ก้าวมันต้อง มันต้องก้าวไปทั้งก้าว
แล้วมันจะมีอาการเขาเรียกว่าขาตาย
ขาตายนะครับเพราะว่าเวลาคุณวางเต็มเท้าคุณจะทิ้งน้ำหนักลงเต็มเท้าเมื่อคุณทิ้งน้ำหนักเต็มเท้าปุ๊บ
ใช่ครับ เคลื่อนที่จะช้าลง
คุณจะเคลื่อนที่ช้าลงแต่ถ้าคุณเป็นปลายเท้าคุณจะดีดได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เห็นไหมดีดได้
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นยืนด้วยปลายเท้า
สำคัญมาก
หัวเข่า คุณต้องย่อ
อันนี้เราจะเห็นเด็กๆเยอะมาก ยืนอย่างเงี้ย
พี่ครับผมยืนปลายเท้าครับ
แต่ยืนอย่างเงี้ยยืนตรงๆเงี้ยไม่มีประโยชน์
ต้องย่อครับ
ใช่
เมื่อคุณย่อการเคลื่อนไหวซ้ายขวาของคุณจะรวดเร็วขึ้นง่ายขึ้น
ใช่
เห็นไหมครับ
เฮนิยามงี้พี่เอก เราทำตัวเราให้กว้างขึ้น ไม่ใช่สูงอันนี้ใหญ่อันนี้อ้วน
กว้างไง
เราก็
ผมเป็นคนกว้างขวางเนี่ย
โอเคได้ การที่เราย่อเข่าอะครับร่างกายเราจะกว้างขึ้น แต่ถ้าเรายืน ร่างกายเราจะไม่กว้างละ
จะยืดขึ้น
จะยืดขึ้น
เพราะฉะนั้นการป้องกันการเลี้ยงหลบ
ใช่
crossover ต่างๆยิ่งคุณกางขากว้าง
ครับ ใช่
ยิ่งคุณย่อ
ใช่
คุณจะกินพื้นที่ซ้ายขวาได้มากขึ้น
ถูกต้อง
แต่ถ้าคุณยืนอย่างนี้
พื้นที่มันจะ ไม่เยอะเลย
คุณจะถูกเลี้ยงหลบซ้ายขวาได้ง่ายเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
ยืนปลายเท้าและย่อ
ถูกต้องครับ
นะครับ แขน
อ่า
หลัง
อืม
คุณทำยังไง
ยังไง อันนี้คือไม่ถูก เด็กส่วนมากจะชินกับการเลี้ยงบอลอย่างนี้แล้วก็เลยก้มอย่างนี้ไปเลย
ก้มดูบอลก่อน
ก้มดูบอลไปเลย
แล้วค่อยมอง
ไม่ถูก
ไม่ถูกหลังคุณต้องยืดตรง
ครับ
สายตาหน้าคุณต้องเงย
อืม
มองอะไรมองคู่ต่อสู้
อ่า
นะครับ ปลายเท้าย่อหลังตรง
อ่า
balance ดีเห็นไหมครับตามมองปุ๊บคุณจะรู้แล้วว่าคู่ต่อสู้อยู่ตรงนี้ขยับตาม
โอเค อืม
ขยับตาม
อ่า
ขยับตามเห็นไหมครับ
อ่า อ่าโอเค
แขนยกขึ้นกางออกไปนะครับ
อ่า ปึ๊บ
ป้องกันแขนยกขึ้นกางออกไป
ขยับ ขยับ
ไปจะชูด
ขยับจะชุด
ยกขึ้นมานะครับ
ก็จะลำบาก
เมื่อคุณทำได้แล้ว
ครับ
ระยะห่าง
อืม
นะครับ ถ้าคุณชิด
คู่ต่อสู้สามารถโยกหลอกทีเดียวได้เลย
ไม่ได้ถ้าคุณห่าง
หาย ห่างเกินไปคู่ต่อสู้ก็คือยิงได้ทันที
บล็อกไม่ถึง
บอกไม่ถึง
เพราะนั้นระยะที่ดีที่สุดสำหรับ basic คืออยู่ประมาณ
หนึ่งช่วงแขนของน้องๆเลย
หนึ่งช่วงแขนคุณแขนสั้นคุณก็ใกล้หน่อย
ใช่
แขนยาวคุณก็ไกลหน่อย
ใช่
แล้วก็ทำท่า basic ทั้งหมดป้องกัน
ถูกต้อง โยกไม่ได้ละเขาจะไวกว่าเรา นะครับ อะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้หลอกเล็กๆโอเค
โอเค อันนี้ก็คือ ทักษะข้อที่ 1สำหรับมือใหม่
ข้อที่หนึ่งครับ ได้
ไปดูข้อ 2 ครับ
จัดไป
เทคนิคที่2ครับเฮีย
ครับ
คุณมี basic ในการป้องกันที่ใช้ได้แล้ว
โอเค
คุณรู้แล้วว่าต้องทำยังไง
โอเค
คราวนี้ แหมเจอคนเก่งกว่าเฮีย
อืม
เจอล่อหลอกเฮีย
อืม
โอ้โหหลอกยิง step back ความเร็วสูงเยอะแยะเลย
อ่า
กันไม่อยู่อยู่ดีเฮีย
ครับ
น้องๆต้องคิดอย่างนี้
อืม
เวลาป้องกันนะครับ เราป้องกันที่คน
อืม
เราไม่ได้ป้องกันที่ลูกบาส นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเขาเลี้ยง นะครับน้องป้องกันไม่จำเป็นว่า ต้องขโมยบอล นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องขโมยบอลเพราะว่าถ้าคุณขโมย จ้องลูกบอลจะขโมยแล้วเขาเก๋า หลุดไปแล้ว
ภาษาบาสเขาเรียกว่าอันนี้คือน้องเข้าพรวด
ครับ เข้าพรวด
เข้าพรวด
ครับผมนะครับอย่าขโมยบอล
ครับ
อย่าคิดจะบล็อกด้วย
ใช่ ปุ๊บ เรียบร้อย คือโดนหลอกง่ายก็ไม่ถูกอ่ะ
ถ้าน้องกระโดดเมื่อไหร่
ใช่
คุณเสร็จทันทีเลยนะครับเฮ้ยเฮีย
ถูกต้อง
ไม่ขโมย ไม่บล็อก ตัดลูกส่งได้ไหมเฮีย
ก็ไม่แนะนำ
เพราะว่า สมมติคุณป้องกันอยู่เขาส่งไปคุณไปปัดปุ๊บช้าตีโดนมือ
ใช่
ฟาว นะครับไม่เกิดประโยชน์
ใช่
แถมลูกก็ส่งได้ด้วยนะครับ
ใช่
แล้วบอกเฮ้ยเฮียแล้วงี้จะป้องกันยังไงก็ป้องกันอะไรไม่ได้เลย
ได้ครับ
ได้ยังไงเฮีย
ก็เราเน้นเหมือนที่พี่เอกพูดตอนแรกครับเราป้องกันที่คน
อ๋อ
นั่นหมายความว่าไม่ว่ากรณีนี้น้องเจอคู่ต่อสู้ที่มีบอล
ครับ
หรือไม่มีบอลก็ตาม
มีบอลหรือไม่มีบอลก็ตาม
ใช้หลักการเดียวกัน
ป้องกันที่คน
ป้องกันที่คนครับ
นั่นแปลว่า ถ้าเขาจะเลี้ยงผ่านคุณให้เขาผ่านยากที่สุด
ก็คือให้เขาเสียเวลานานที่สุด
ถ้าเขาคิดจะชูตให้เขาเล็งชูตได้ยากที่สุด
ถูกต้องให้มีอาการพะวงหรือพกเหวอมากที่สุด
ถ้าเขาจะส่ง เราอยากให้เขาส่งได้ง่าย
ก็ต้องคิดว่าต้องเลือกส่งที่มันยากจริงๆอ่ะ
นั่นคือหมายความว่าคุณสามารถป้องกันให้เขาเล่นได้ยากขึ้นแล้ว
ใช่ครับ
พอแล้วครับ
นี่คือการป้องกันที่ดีแล้ว
พอแล้วครับ
สำหรับมือใหม่นะ
น้องประกบกับตัวป้องกัน
ครับ
ที่ไม่ได้ถือบอล
ลองดู
ป้องกันไงครับเนี่ยสิ่งที่น้องๆมักจะทำก็คือเราก็มองบอล
ยังไง ก็คือแค่นี้มองตัวห่าง
แล้วเขาก็วิ่งตัดไป น้องก็อ้าวไปแล้วไม่รู้
ไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว
กันที่คนครับไม่กันที่บอล
ใช่
หันเข้าหาครับวิ่งตัดไม่ให้ตัด จะวิ่งไปไม่ให้ไป
มือต้องแตะตลอด
เนี่ยครับป้องกันเอาไว้
ใช่
น้องๆคงเคยโดนแบบพวกที่เขาเก่งๆป้องกัน เขาไม่ให้คุณขยับ
ใช่ นิ่งเลยนี่คือเหมือนโดนล็อกเลยเรียบร้อยเลย
แล้วเราทำไม่เป็นไงเราแก้ปัญหานี้ไม่เป็นเราก็จะอยู่อย่างเงี้ย
เราก็ไปไหนไม่ได้อ่ะ
อยากวิ่งตัดเอาเขาไม่ให้ตัด
ไม่ได้เลยไปไหนไม่ได้
อยากจะรับบอลเขาปัดบอลที่ส่งมา
ใช่ใช่
เนี่ยครับวิธีการป้องกันที่ดี
ถูกต้อง
นะครับสรุปง่ายๆเนี่ยเทคนิคขั้นที่2เนี่ย
ครับ
อย่าป้องกันที่ลูกบาส ปล่อยลูกบาสมันไปแต่คุณป้องกันการกระทำของคน
ใช่
ที่ครองบอลและไม่ได้ครองบอลอยู่
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
ให้เขาเล่นได้ยาก
ถูกต้อง
เลี้ยงผ่านได้ยาก
อืม
ชูตได้ยาก
อืม
ส่งได้ยาก
ใช่ครับ
วิ่งตัดได้ยาก
ใช่
แค่นี้ perfect แล้วครับ
ถูกต้อง
ไปข้อ3 เทคนิคข้อที่3ข้อสุดท้ายแล้ว
ครับ
นะครับ ในการเล่นเนี่ย เวลาที่น้องมือใหม่ เจอคนที่เก่งกว่า
ครับ
พูดตามตรงเนี่ยมันยาก
ใช่
ด้วยทักษะด้วยประสบการณ์หลายๆอย่างโอเคน้องอาจจะมีข้อ1ข้อ2ที่พยายามจะเรียนรู้พยายามทำแต่เขาก็ยังหลุดไปได้อยู่ดี เขาก็ยังชูตออกไปเขาก็ยังส่งออกไปเขาก็ยังเลี้ยงหลบคุณไป
ใช่
ไม่ต้องไปคิดมาก
ครับ
ไม่ต้องท้อไปโอ้เฮียอีกแล้ว
มันจะมีเยอะคือพอหลุดปุ๊บหรือยิงปุ๊บก็ไม่เอาละ
ก็ไม่เอาโดนยิงอีกแล้ว
ถอดใจละ
ไม่ต้องไป worry ว่าเขายิงออกไปแล้วเป็นยังไง
ใช่
ไม่ต้อง worry ว่าเขาส่งออกไปแล้วเป็นยังไง
ใช่
คุณรีวายกลับไปข้อ
ครับ
2การที่คน
ครับ
ไม่การที่บอล
ครับ
นั่นหมายความว่าเมื่อ play เขา shoot ไปแล้ว ยังไม่จบ play
ครับ
เขาจบที่การชูต
แต่ยังไม่รู้ว่าลงไม่ลงไง
แต่คุณอย่าจบนะ
อย่าจบนะ
การป้องกันอย่าจบ มือใหม่จะเก๋าได้ตรงจังหวะนี้แหละ
ถูกต้อง
screen out
สำคัญนะสำคัญ
นะครับ สมมติผมทำให้ดู เฮียอั๋นบุกนะครับ
กำลังจะชูด
ไม่รู้แหละว่าป้องกันป้องกันป้องกัน
ปล่อยไปแล้วปุ๊บ
เฮ้ยชูด เฮ้ยชูด
มาละ เรียบร้อยละ
นี่คือการ screen out
ครับ
นั่นหมายความว่า ถึงน้องจะตัวเล็กเจอตัวสูง back step ยิงใส่ไม่รู้ล่ะ
ใช่
ลงไม่ลงก็ไม่รู้ล่ะ แต่น้องเทพ
ครับ
ป้องกันดี
ใช่
น้องปิดโอกาสที่เขาจะไปซ้ำดาบ2ได้
คือจังหวะเมื่อกี้ถ้าเห็นนะพอเฮียยิงปุ๊บพี่เอกป้องกันทันทีเลยนะ
ใช่
เฮียไปไหนไม่ได้แล้วนะ
ถูก
โดนล็อกเรียบร้อยแล้ว
ถึงพยายามวิ่งเราสไลด์ตาม
ก็ไม่ทันแล้วเพราะบอลมันไปแล้ว
บล็อกเอาไว้
ถูกต้อง
ให้ตัวน้องตัวป้องกัน อยู่ที่ห่วง
ใกล้ห่วง
ส่วนตัวที่เขาเพิ่งชูต
ไกลห่วง
ไกลห่วงออกไป
ใช่ครับ
นะครับก็คือเอาตัวเราไปคั่นคู่ต่อสู้กับห่วงไว้นั่นเองเนี่ยอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
คุณก็ไม่ต้องกระโจนเข้าไป rebound ด้วยนะ
ถูกต้อง
บอลมันไม่กระดอนมาหาคุณเสมอหรอก
ใช่
ถ้าบอลมาหาคุณคุณก็บล็อกให้เขากระโดดไม่ได้แล้วก็คว้าบอลมาถ้าบอลกระเด็นไปหาเพื่อนให้เพื่อน
ถูกต้อง ถูกต้อง
rebound
ใช่ครับ
หน้าที่คุณจบแล้วคุณป้องกันตัวนี้จบแล้ว
ใช่เลย
นะครับ และแม้แต่การที่เจอคู่ต่อสู้ที่ยังไม่ได้ครองบอล
ครับ
นะครับคุณก็ต้องป้องกันเหมือนกันเขา shoot มา block screen เตรียม rebound ไม่ให้เขาไป rebound
ครับ
สุดยอดแล้ว
คือ โอ้โอ้โอ้ ปวดเข่า ปวดเข่าย่อเยอะอันนี้ปวดไหล่
อ้าวโอเคครับน้องๆผ่านไปแล้วกับ3เทคนิค
ได้เห็นตัวอย่างแล้ว
การป้องกันสำหรับมือใหม่
ครับ
นะครับเราต้องสรุปให้ฟังอีกสักทีนึงนะง่ายๆเลยนะครับ
ครับ
เรียนรู้ basic การยืน balance ที่ดี
ปลายเท้า
ปลายเท้าย่อเข่ากางมือตามองหลังตรง
มือ ครับ ครับ
นะครับ ขยับซ้ายขวาให้ว่องไวนะครับ
ใช่
ข้อ2กันที่คน
เล่นที่คนเลย
อย่าไปกันที่บอล
บอลไม่เอา
อย่าไปกะว่าต้องไป steal ไปตัดบอลไปบล็อก
ใช่ ไม่พรวด
ไม่จำเป็นนะครับกันที่คน
ไม่เอา
ข้อที่3เรียนรู้เรื่องของการ screen out
ชัดเจนมาก
ป้องกันการบุกต่อเนื่อง
ใช่แล้ว
ป้องกันการวิ่งตัด อย่าให้เขารับบอลได้ง่ายๆถูกต้อง
ดีเลย์เกมบุกอ่ะเอาง่ายๆครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ 3ข้อนี้รวมกันเพื่อจุดประสงค์เดียวง่ายๆเลยเฮีย
คือ
ทำให้ฝ่ายบุกเล่นได้ยากขึ้น
ใช่ครับ
พอแล้ว
ถูกต้อง
ไม่ใช่ทำให้ฝ่ายบุกชูตไม่ลง
ถูกต้อง
ไม่ใช่ทำให้ฝ่ายบุกเลี้ยงผ่านคุณไปไม่ได้
ใช่ครับ
นะครับไม่จำเป็นการป้องกันมือใหม่ง่ายๆคือแค่กดดันให้เขาเล่นได้ยาก
ใช่
<laughs> อ้าวดูจบเรียบร้อยเอาไปฝึกเอาไปลองใช้ได้ผลยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้
ครับ ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณสนามบาส B Pro
ใช่แล้วครับ
นะครับและสปอนเซอร์ของเราทั้งลูกบาส
ลูกบาสเสื้อ
อะไรลูกบาสยี่ห้ออะไร
Spalding ครับผม
เสื้อยี่ห้ออะไร
Dude Sport ครับผม
ที่รัดเข่ายี่ห้ออะไร
ThaTa ครับผม
รองเท้าบาสมากมายหลายแบรนด์ที่ DilokStore นะครับอ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ใช่แล้ว Subscribe ให้เราด้วยครับ
มี IG
TikTok
กดให้หมดนะครับผม
มากันให้หมด
วันนี้ขอบคุณที่ติดตามคราวหน้าจะมาแกะเพนอะไร
เดี๋ยวมาดูกัน
แกะกล่องเคาน์เตอร์เพน
ตอนนี้ต้องเป็นสเปรย์แล้ว
ทานวดก่อน
ต้องเป็นสเปรย์แล้ว
ไม่ไหว
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับโอ้ย
ฉันมาจากเด็กน้อยที่มีความฝัน ใช้หัวใจและบาทลูกนั้น